สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงเพชร ชาแนล นะครับ วันนี้จะมาทำเมนูป่นปลาครับ ป่นปลาดุกพี่น้อง หรือว่าแจ่วเนาะ ตำพริกก่อนครับ พริกก็ต้มไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วพี่น้อง ปลาก็แกะไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็เอาเนื้อปลาลงไป เนื้อปลาเราก็แกะเรียบร้อยแล้ว ตำพี่น้อง ต้องให้ละเอียดมากครับ น้ำต้มลงไปพี่น้อง ใส่น้ำต้มครับ รอก่อนครับ ปลาใส่นิดนึง เพราะว่า น้ำต้มก็ต้มน้ำปลาร้านะครับ ติดมือพี่น้อง ก็หอมลงไปเลยครับ หอมก็หั่นไว้เรียบร้อยพี่น้อง คนๆเลย โอ้ น้ำน้อยพี่น้อง เอาน้ำใส่นิดนึงครับ น้ำน้อยไปนิดนึง ทำแบบง่ายๆครับคุณ FC ป่นปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้กับข้าว กินกับผักลวก ลวกผัก เดี๋ยวชิมดูก่อนนะครับ รสชาติพอดีหรือยัง พอดีนะครับ ตักใส่ถ้วยเลยพี่น้อง ป่นปลาดุกแซ่บๆ กินกับผักลวก ลวกผักกาดพี่น้อง ทำแบบง่ายๆ ง่ายสุดแล้วพี่น้อง แจ่วปลานี่ก็ได้ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องลุงเพชรชาแนลนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ